ฝั่งนู้นนะครับคือสายมรณะนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าการฝังการเผาเนี่ยไม่ทัน ก็เลยเอาฝั่งนู้นนะข้ามรางรถไฟมาฝังไว้บริเวณจุดนี้นะครับเมื่อก่อนรางรถไฟอยู่ด้านขวามือนะครับ แล้วก็เอาขนศพมาเพราะเผาไม่ทันก็จะมาฝังบริเวณตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้เป็นบริเวณป่าเก่านะครับเขาก็จะถางต้นไม้เผาคือเผาไม่ทัน ก็เลยฝังไปจุดนี้ก็เรียกว่าที่อาถรรพ์นะครับ บริเวณนั้นก็โดนระเบิดนะครับ รถไฟเก่ารางรถไฟเก่าโดนระเบิดปุ๊บก็เลยมาสร้างสายรถไฟตรง รถไฟใหม่ตรงนี้ พอได้รถไฟใหม่ตรงนี้เสร็จก็เป็นการทับถมที่บริเวณหลุมฝังศพของเชลยศึกนับหมื่นคนบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นที่อาถรรพ์เราก็เลยมี กับคุยกับทางผู้ใหญ่ประจำจังหวัดว่าเราจะทำยังไงดี เราจะสร้างตรงนี้ให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของชาวจังหวัดกาญจนบุรีและกรุงเทพมหานครและ จังหวัดใกล้เคียง เราก็เลยนับ มีเป้าหมายในการจะสร้างพระพรหมณบริเวณจุดนี้ครับ ต้นตะเคียนครับ ต้นตะ